เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนเจ้าพระยาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์บิดาของนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศมาเลเซีย ประวัติเจ้าพระยาไซบุรี อับดุลฮามิด เจ้าพระยาไซบุรี หรืออับดุลฮามิด มีภรรยาเป็นคนไทย มีบุตรชายคนหนึ่งชื่อ ตนกูอับดุลเราะมาน เกิดที่รัฐเคดาเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2446 บุตรชายของท่านคนนี้ คือนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเจ้าพระยาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้เป็นบิดาของนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศมาเลเซีย มีชื่อว่าเจ้าพระยาไซบุรี หรืออับดุลฮามิด ดังนั้นวันนี้ทางช่อง Kana Lab จึงขอรวบรวมประวัติของท่านมานำเสนอไว้ณที่นี้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ เจ้าพระยาฤทธิสงคราม เจ้าพระยาไซบุรี ท่านมีนามเดิมว่าตนกูฮามิด เป็นบุตรของเจ้าพระยาไซบุรี หรืออามัด แต่เดิมเป็นที่พระเสนีณรงคฤทธิ์ รายามุดาเมืองไซบุรี ในปีพุทธศักราช 2422 แล้วจึงเป็นพระยาฤทธิสงคราม พระยาไซบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2424 ต่อมาปีพุทธศักราช 2438 จึงได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นเจ้าพระยา ดังที่มีสำเนาประกาศ มีใจความตอนหนึ่งว่า สุภมัสดุ พระพุทธศาสนการเป็นอดีตภาคล่วงแล้ว 2438 พรรษา ปัจจุบันการ จันทรคตินิยม เอลกาสังวัชระภัทรบทมาศ ชุนปักทศมีดิถี คารุวานสุริยคติการ รัตนโกสินทร์ศก 114 สิงหาคมมาศ เอกูลติงสติมมาสาหคุณประเภท บริเฉทการกำหนด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริว่า พระยาฤทธิสงคราม รามภักดีศรีสุลต่าน มหมัด รัตนราชมุนินทร์ สุรินทร์วิวังสา พระยาไซบุรี เป็นผู้ซึ่งได้ทรงคุ้นเคย และทรงพระกรุณาโดยเฉพาะมาตั้งแต่ยังเยาว์ เพราะได้ทรงสังเกตเห็นอัธยาศัยความมั่นคงหลักแหลม คล้ายคลึงกับเจ้าพระยาไซบุรีผู้เป็นบิดามาก เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งให้เป็นพระยาไซบุรี ก็หวังพระราชฤทัยอยู่ว่า พระยาไซบุรีจะปกครองไพร่บ้านพลเมืองให้มีความผาสุกและทำนุบำรุงเมืองให้เจริญยิ่งขึ้น โดยความอุตสาหะอย่างเจ้าพระยาไซบุรีซึ่งได้ทำมาแต่ก่อน และตั้งแต่พระยาไซบุรีได้บังคับบัญชาการบ้านเมืองต่างพระเนตรพระกันมาจนบัดนี้ก็ได้ถึง 15 ปี การที่พระยาไซบุรีได้ปกครองและทำนุบำรุงบ้านเมืองก็มีผลเป็นความเจริญขึ้นโดยลำดับสมดังที่ได้มีพระราชฤทัยหวังนั้นทุกประการอีกประการหนึ่งพระยาไซบุรีได้มีความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทประจักษ์แก่พระราชฤทัยมาแต่ก่อนฉันใดพระยาไซบุรีก็ได้คงรักษาความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอยู่ไม่ได้เคลื่อนคลาดและหมั่นเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนืองเนืองอันหนึ่งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินประพาสหัวเมืองปักใต้ฝ่ายตะวันตกได้เสด็จไปถึงเมืองไซบุรีพระยาไซบุรีก็ได้จัดการรับเสด็จโดยความเอื้อเฟื้อเต็มกำลังที่จะทำให้เป็นพระเกียรติยศและเป็นที่สุขสำราญแก่บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทซึ่งได้โดยเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นทั่วกันไม่ได้คิดแก่ความลำบากเหน็ดเหนื่อยประการใดอันหนึ่งสภาราชการที่มีเกี่ยวข้องกับเมืองไซบุรีทั้งการภายนอกและภายในพระยาไซบุรีได้ปฏิบัติราชการโดยความซื่อสัตย์สุจริตและมีอัธยาศัยโอบอ้อมอารีเป็นที่รักใคร่สรรเสริญของพลเมืองและบรรดาข้าราชการและชนทั้งปวงเป็นอันมาก ทรงมีพระราชดำริเห็นว่าความชอบความดีของพระยาไซบุรีตามที่กล่าวมานี้สมควรจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพิ่มอิสริยยศพระราชทานพระยาไซบุรีให้ยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนให้เป็นแบบอย่างแก่หัวเมืองประเทศราชทั้งปวงและให้เป็นความยินดีแก่ศรีตะวันกรมการไพร่บ้านพลเมืองไซบุรีทั่วกัน จึงมีพระบรมราชโองการมาพระบรรทูลสุรสิงหนาถดำรัสสั่งให้เลื่อนพระยาฤทธิสงครามรามภักดีศรีสุลต่านมหมัดรัตนราชมุนินสุรินทร์วิวังสาพระยาไซบุรีขึ้นเป็นเจ้าพระยามีอิสริยยศอย่างสูงรับราชทินานามตามตำแหน่งว่าเจ้าพระยาฤทธิสงครามรามภักดีศรีสุลต่านมหมัดรัตนราชมุนินสุรินทร์วิวงศ์พดุงทำนุบำรุงเกดานครอมรรัตนานาเขตประเทศราชราชัยสวะวิริยะธิบดีวิกรมศรีหาเจ้าพระยาไซบุรีได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับตระกูลเป็นวิสามัญสมาชิกตำแหน่งที่1ชื่อปฐมจุลจอมเกล้าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์อย่างสูงสุดสำหรับข้าราชการในสยามให้เป็นเกียรติยศของกรุงเทพมหานครได้บังคับบัญชาญาติพี่น้องและศรีตะวันกรมการทั้งปวงบรรดาอยู่ในเขตเมืองไซบุรีทั้งสิ้นตามที่เจ้าพระยาไซบุรีแต่ก่อนได้บังคับบัญชามานั้นโดยยุติธรรมและชอบด้วยราชการจงเว้นการควรเว้นอุตสาห์ประพฤติการควรประพฤติและรักษาความซื่อสัตย์สุจริตต่อกรุงเทพมหานครตามอย่างธรรมเนียมเจ้าพระยาไซบุรีแต่ก่อนจงทุกประการ และญาติพี่น้องศรีตะวันกรมการทั้งปวง มีความสมัครสโมสรช่วย เจ้าพระยาไซบุรีคิดอ่านการนคร และราษฎรมาลายูนาครี ให้เกษมศรีสมบูรณ์ มีความเจริญขึ้นโดยความพร้อมพรักสามัคคีธรรมสุจริตทุกประการ ขอให้สิ่งซึ่งเป็นเหตุเป็นประธานในสกลโลก จงอนุเคราะห์รักษา เจ้าพระยาไซบุรี และญาติพี่น้องศรีตะวันกรมการทั้งปวง ให้เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลทุกประการเทิน และขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติม ในปีพุทธศักราช 2440 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รวมเมืองไซบุรี เมืองปะลิต เมืองสตูล เป็นมณฑลเทศาภิบาล เรียกว่ามณฑลไซบุรี ซึ่งในการนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพระยาฤทธิสงครามรามภักดี หรืออับดุลฮามิดผู้นี้ เป็นข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลไซบุรี ตั้งบัญชาการมณฑลณเมืองไซบุรี และเมื่อไทยทำสนธิสัญญากับเมืองอังกฤษในปีพุทธศักราช 2451 จึงต้องยกเมืองไซบุรี เมืองปะลิต เมืองกลันตัน และเมืองตรังกานูให้แก่อังกฤษ เพื่อแลกเปลี่ยนกับสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ในที่สุดจึงเป็นผลทำให้เจ้าพระยาฤทธิสงครามรามภักดี หรือเจ้าพระยาไซบุรีอับดุลฮามิดผู้นี้ กลายเป็นผู้ว่าราชการเมืองในบังคับของอังกฤษ ในนามว่า His Highness Sultan Sir Abdul Hamid Halim Shah และสุดท้ายนี้ นี่ก็คือเรื่องราวประวัติของเจ้าพระยาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้เป็นบิดาของนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศมาเลเซีย ตนกูอับดุลรอมาน เจ้าพระยาไซบุรี หรืออับดุลฮามิดนี้ มีชื่อในภาษามาเลเซีย เรียกว่าสุลต่านอับดุลฮามิดฮาลิมชา ท่านถึงแก่อนิจกรรมลงเมื่อสิริรวมอายุได้ 79 ปี ในปีพุทธศักราช 2486 นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ